โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม P P QBZ TV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมานะครับฉีดซิโนแวคนะฮะก็
だんだん恥ずかしくなる。
ซิโนแวค ใช่ ไม่แอสตราก็ซิโนแวคสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว คือก็ปวดแขนนะไม่สามารถลงคลิปจาก YouTube แล้วก็ TikTok ได้เลยนะครับ แต่ว่า ลงอย่างอื่นได้นะ เออใช่เอาคลิปเขามาลงนะฮะก็ไม่น่าได้ละ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ดีไม่ดี เราทำคลิปตัวเองลงดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่ ไปฉีดวัคซีนครั้งแรกนะอาจจะรู้สึกปวดแขนเหมือนกันกับผมนะฮะก็
だんだん
อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ ก็ คลิปก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายนะครับ ก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะปวดแขนแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวไปกินยาแล้วก็นอนละโอเคบ๊ายบาย